ใยกัญชงนี่คือจะเป็นวิถีชีวิตของชาวม้ง แล้วก็สมัยก่อนนี่ คือปู่ย่าเขาเล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนนี่คือมีเทวดาเขาก็เน้นว่าต้องปลูกกัญชงนะ เหมือนพ่อให้ กัญชงมาให้ปลูกแล้วก็ต้องหาวิธีมา ทำเป็นเส้นใยแล้วทอเป็นผ้าตากเป็นชุดใส่ ถึงตั้งแต่เกิดนี่ต้องมีเส้นใยมาผูกข้อมือ ว่า3 วันต้องผูกข้อมือนะให้ ลูกมาอยู่กับพ่อแม่ แล้วก็ต้องมีชุดให้ใส่ ตั้งแต่เกิดไปถึงวันสุดท้าย ต้องใช้ใยกัญชงทั้งหมด มาเป็นชุดที่กะขึ้นสว่างไปเจอพ่ออยู่ในสว่างรอ
กัญชงเป็นพืชพื้นบ้านที่มีความสำคัญกับวัฒนธรรมประเพณีของชาวม้งตั้งแต่เกิดจนตาย ซึ่งชาวม้งเรียกกัญชงว่า มังหรือม่าง ตามความเชื่อของชาวม้งเชื่อว่าเทพเจ้าสร้างโลกสร้างมนุษย์ และได้ประทานพืชสัตว์มาให้มนุษย์ได้ใช้ กัญชงก็เป็นพืชชนิดหนึ่งที่ได้ประทานมาให้มนุษย์ได้ใช้ทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม เครื่องใช้ และใช้ในพิธีกรรมต่างๆ กัญชงถูกจัดให้เป็นกลุ่มพืชเสพติดประเภท 5 เช่นเดียวกับกัญชา แต่ความจริงแล้วต้นกัญชงมีสารเสพติดต่ำกว่ากัญชามาก และเป็นพืชที่ปลูกตามวิถีชีวิตของชาวไทยภูเขา ต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ทรงเห็นความสำคัญของการปลูกกัญชงและต้นกัญชงสามารถนำมาแปรรูปเป็นงานหัตถกรรมผ้าทอที่มีความสวยงาม พระองค์จึงมีพระราชเสาวนีย์ให้ส่งเสริมการปลูกกัญชงเพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพหัตถกรรมแก่เกษตรกรบนพื้นที่สูง ต่อมามติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2548 มอบให้สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.หารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางกำหนดมาตรฐานในการพัฒนาและส่งเสริมเฮมป์ให้สามารถผลิตเพื่อเป็นรายได้เสริมแก่เกษตรกรโดยสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้จัดงบประมาณสนับสนุนให้กับทางสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนร่วมกับมูลนิธิโครงการหลวงและหน่วยงานของรัฐในพื้นที่ดำเนินการวิจัยและพัฒนาด้านการคัดเลือกพันธุ์เฮมป์ให้มีปริมาณสารเสพติดต่ำ
เรื่องของการปรับปรุงพันธุ์นะคะให้เฮมเนี่ยเป็นพืชที่ให้มีสารเสพติดต่ำแยกออกจากกัญชาให้ได้ ซึ่งเฮมก็มีปริมาณสารเสพติดต่ำมากนะคะ นานาชาติกำหนดปริมาณสาร THC หรือสารเสพติดของเฮมเนี่ยไว้ที่ 0.3% นะคะ เราพยายามพัฒนาพันธุ์ให้มี THC ต่ำ ซึ่งตอนนี้เราพัฒนาจนได้พันธุ์ที่มี THC ต่ำกว่า 0.3% จำนวน 4 พันธุ์
ปีพุทธศักราช 2554 สถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน ได้รับการขึ้นทะเบียนพันธุ์เฮมป์ที่มีปริมาณสารเสพติด THC ต่ำ จากกรมวิชาการเกษตรจำนวน 4,000 และนำไปขยายเพื่อใช้ในการต่อยอดการวิจัย รวมทั้งมีระบบเขตรกรรมที่เหมาะสม ทั้งนี้การปลูกเฮมป์ยังต้องอยู่ภายใต้ระบบการควบคุม ซึ่งมีข้อปฏิบัติและข้อบังคับต่างๆ ที่ให้สอดคล้องกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน ได้ทำการวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์ให้สอดคล้องต่อนโยบายของรัฐบาล ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 10 จนนำไปสู่การส่งเสริมอาชีพการปลูกเฮมป์ภายใต้ระบบควบคุม ให้เกษตรกรบนพื้นที่สูง กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศกฎกระทรวง การขออนุญาตและอนุญาตผลิตจำหน่าย หรือมีไว้ครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภท 5 เฉพาะเฮมป์ลงวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2560 และมีผลบังคับใช้วันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2561 ภายในระยะเวลา 3 ปีแรกของกฎกระทรวงนี้ ให้หน่วยงานของรัฐเป็นผู้ขออนุญาตผลิต
ก็อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยให้เราได้ปลูกให้ทันเวลาค่ะ
วิธีการปฏิบัติในการปลูกเฮมป์ภายใต้ระบบควบคุม
ตัวค่ะ
เกษตรกรที่มีความต้องการปลูกเฮมป์ภายใต้ระบบควบคุม
เขาจะดูแค่ว่า ใบในเอกสารตรงนี้ค่ะ
ให้ยื่นคำขอต่อหน่วยงานของรัฐเป็นผู้ขออนุญาตแทนกลุ่มเกษตรกรในระยะ 3 ปีแรก ตามบทเฉพาะกาล ตามแบบฟอร์มใบขออนุญาตเฮมป์ภายใต้ระบบควบคุม สามารถรับแบบฟอร์มได้จากหน่วยงานทางภาครัฐ เช่น สาธารณสุขอำเภอ สาธารณสุขจังหวัด และสามารถดาวน์โหลดในเว็บไซต์ของสำนักงานอาหารและยานำมากรอกรายละเอียดตามแบบฟอร์ม พร้อมด้วยเอกสารหรือหลักฐานดังนี้ 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. เอกสารสิทธิที่ดิน เช่น โฉนดที่ดิน เอกสารสิทธิสปก.ใบแสดงสิทธิทำกินจากทหาร 4. กรณีที่เช่าที่ดิน ให้ใช้หนังสือยินยอม ให้ใช้พื้นที่เพาะปลูกเฮมป์จากเจ้าของที่ดิน เพื่อประกอบการยื่นคำขอรับหนังสือสำคัญผลิตซึ่งยาเสพติดให้โทษ ประเภท 5 เฉพาะเฮมป์พิกัดแปลงปลูกเฮมป์และขนาดพื้นที่ปลูก ซึ่งต้องดำเนินการก่อนการขออนุญาต โดยมีรายละเอียดของพิกัดแปลง เช่น พิกัดแปลง 47Q 0480408 UTM 827715 ความสูงจากระดับน้ำทะเล 927 เมตร จากระดับน้ำทะเล และขนาดพื้นที่ที่ปลูกต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลง ในระยะ 3 ปีแรกที่กลุ่มเกษตรกรต้องยื่นขออนุญาตผ่านหน่วยงานของรัฐ เกษตรกรต้องเตรียมเอกสารจนครบ นำไปยื่นเอกสารขออนุญาตผลิตซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภท 5 เฉพาะเฮมป์กับหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ ซึ่งเป็นตัวแทนในการยื่นขออนุญาตผลิตซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภท 5 เฉพาะเฮมป์อาทิ องค์การบริหารส่วนตำบล แล้วนำไปยื่นเอกสารขออนุญาตผลิตต่อสำนักงานสาธารณสุขอำเภอของพื้นที่ที่ผลิตจำหน่ายหรือมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภท 5 เฉพาะเฮมป์นั้นตั้งอยู่ ทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอได้ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารและยื่นเอกสารดังกล่าวให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพื่อตรวจสอบความถูกต้องและพิจารณาแบบคำขออนุญาตผลิตซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภท 5 เฉพาะเฮมป์ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วส่งต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เพื่อพิจารณาให้การอนุญาตเมื่อผ่านการพิจารณาเอกสารจะต้องเดินทางย้อนกลับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอและหน่วยงานภาครัฐเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลที่เกษตรกรได้ไปลงทะเบียนไว้แล้วแจ้งให้เกษตรกรทราบ โดยจะมีเจ้าหน้าที่สถาบันเป็นที่ปรึกษาในการเตรียมเอกสาร เมื่อเกษตรกรได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายทางเจ้าหน้าที่สวพส.จัดการอบรมการปลูกเฮมป์ภายใต้ระบบควบคุมให้กับเกษตรกรที่ลงทะเบียนปลูกเฮมป์ภายใต้ระบบควบคุมให้เข้าใจถึงวิธีการปลูกและกฎระเบียบข้อบังคับและการติดตามตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงเจ้าหน้าที่ปปส.และเจ้าหน้าที่อย.การจ่ายเมล็ดพันธุ์รับรองทางเจ้าหน้าที่สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงจัดทำบัญชีรับจ่ายยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 เฉพาะเฮมป์ออกจากโรงเก็บเมล็ดพันธุ์รับรองเจ้าหน้าที่จะต้องมีการลงชื่อขอรับเมล็ดพันธุ์จากเจ้าหน้าที่ควบคุมโรงเก็บเมล็ดพันธุ์
เมื่อเกษตรกรได้รับใบอนุญาตผลิตเมล็ดพันธุ์กลับมาแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ก็จะนำเมล็ดพันธุ์ที่ขึ้นทะเบียนรับรองมาให้เกษตรกร โดย เจ้าหน้าที่จะคำนวณพื้นที่ที่เกษตรกรได้แจ้งไว้กับจำนวนเมล็ดพันธุ์ที่ต้องใช้ โดยพื้นที่1ไร่จะใช้เมล็ดพันธุ์ 10 กิโลกรัม
เมื่อนำเมล็ดพันธุ์รับรองแจกจ่ายให้กับเกษตรกรจะต้องทำบัญชีรับจ่ายเมล็ดพันธุ์ระหว่างเจ้าหน้าที่ควบคุมและเกษตรกรหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่รวบรวมข้อมูลและบัญชีดังกล่าวเพื่อจะทำรายงานแจ้งต่อเลขาธิการทราบเป็นรายเดือนและรายปีตามแบบรายงานรับจ่ายยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 เฉพาะเฮมป์ ในการจัดทำรายงานบัญชีรับจ่ายยาเสพติดให้โทษให้จัดทำเป็น2ฉบับ ฉบับหนึ่งให้เสนอต่อเลขาธิการภายใน30วันนับแต่วันสิ้นเดือนหรือสิ้นปีและอีกฉบับหนึ่งให้เก็บรักษาไว้ณสถานที่ที่กำหนดไว้ในหนังสือสำคัญพร้อมด้วยเอกสารหรือหลักฐานเกี่ยวกับการรับจ่ายเมล็ดพันธุ์รับรองที่ได้ลงรายการในบัญชีดังกล่าวมีกำหนด5ปีนับแต่วันที่ลงรายการครั้งสุดท้ายในบัญชี เมื่อเกษตรกรนำเมล็ดพันธุ์รับรองปลูกในพื้นที่แล้วเสร็จหากมีเมล็ดพันธุ์เหลือต้องส่งคืนเมล็ดพันธุ์รับรองให้กับเจ้าหน้าที่สวพส.ภายใน30วันหลังรับเมล็ดพันธุ์รับรอง
ในช่วงระยะเวลา 1 เดือนแรก ทางเจ้าหน้าที่จะเข้าตรวจแปลง เพื่อคำนวณพื้นที่ปลูกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเช็คว่าเกษตรกรได้ใช้เมล็ดพันธุ์ตามพื้นที่ที่ได้แจ้งไว้หรือไม่ เพราะถ้าใช้เมล็ดพันธุ์ไม่หมด จะต้องนำเมล็ดพันธุ์ส่งคืน ภายใน 30 วันหลังจากได้รับเมล็ดพันธุ์
เกษตรกรต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ปปส.อย.หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายตามกฎหมายในการตรวจและติดตามแปลงปลูกเฮมป์ในการสุ่มเก็บตัวอย่างใบเฮมป์เพื่อตรวจสอบปริมาณสารเสพติดเมื่อต้นเฮมป์อายุ 70-80 วันหลังปลูกโดยขั้นต้นเป็นการสุ่มเก็บตัวอย่างใบเพื่อวิเคราะห์ด้วยชุด THC Test Kit ซึ่งต้องมีปริมาณสารเสพติด THC ไม่เกิน1% ตามที่กฎหมายกำหนดหากพบว่ามีปริมาณสารเสพติด THC เกิน1% ต้องทำการส่งตัวอย่างใบเข้าตรวจพิสูจน์ที่ห้องปฏิบัติการของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตามวิธีมาตรฐานต่อไป เมื่อต้นเฮมป์อายุ 75-80 วันเกษตรกรต้องทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตโดยตัดโคนริดใบและยอดของต้นเฮมป์ออกทิ้งในแปลง โดยทางเจ้าหน้าที่ปปส.อย.หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายตามกฎหมายจะเข้าตรวจสอบแปลงปลูกหลังการเก็บเกี่ยวเพื่อตรวจสอบและยืนยันว่าเกษตรกรเก็บเกี่ยวต้นเฮมป์หมดแปลงไม่เหลือต้นเฮมป์สำหรับการผลิตเมล็ดพันธุ์หรือใช้ประโยชน์อื่นใดนอกเหนือจากวัตถุประสงค์ที่ได้รับอนุญาตและหน่วยงานที่รัฐเป็นผู้ยื่นขออนุญาตจัดทำรายงานสรุปเสนอต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาต่อไป